พาชมวิวนะคะ พาเดิน รับลม รับแดดนะคะ ลมแรงนะคะ หนาวแล้ว สี่โมงเย็นก็หนาวแล้วนะคะ ว้าย โต้ลมสวย สวยนะคะ อันนี้ก็สวย เพื่อนเรา เจ้าของ เจ้าของขายก่อสร้าง มาขายของ คลังสินค้านะคะ หล่อนะคะคนนี้ไม่มีเมีย เสียดาย คนรวยดีขยัน สมบัติเยอะ ไม่เคยเห็นเขาควงผู้หญิงสักทีนี่ สวยไหม สวยมากเลย หิมะ สวยไหม ธรรมชาติให้มาสวยๆ งามๆ เสียงอะไรวะ เสียงรถบรรทุก เห็นไหม ภูเขา เราจะให้คุณดูนะคะ เดี๋ยวหามุมก่อนนะ นี่คือหิมะนะคะ หิมะตก เมื่อวานนี้นะคะ หิมะตก บ้านเราอยู่ไหน เดี๋ยวเราส่องบ้าน บ้านเราอยู่นู่นน่ะ เสาไฟ มองไม่เห็น เห็นแต่เสาไฟ ต้องเดินไปอีกหน่อยหนึ่งถึงจะเห็น สวยมากเลย อ่ะ เราจะเดินไปแล้วนะ สี่โมงเย็นนะคะ นู่นระฆังเคาะสี่โมงเย็น ลมแรงนะคะ ลมแรง สวน สวนผัก อุ๊ย มีคน มีคนอยู่ เราถ่ายไม่ได้นะคะ ว่าหลังนี้หลังเล็กๆเองนะคะ ขนาด สามคูณ สามคูณหก สวยนะ สูงๆเนี่ย สามชั้น สี่ชั้นนะ เห็นอย่างเงี้ยสี่ชั้นนะคะ ชั้นใต้ดิน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นหลังคาไม่มี มีไหม มี มีไหม น่าจะมีนะ ชั้นหลังคา มันมีหลังคาสูงขึ้นไปอีก ห้าชั้นนะ มองเห็นเป็น เป็นห้าชั้นหลังนี้ ภูเขาหิมะนะคะ สี่โมงเย็นแล้วค่ะวันนี้ ผักกำลังงามเลยอ่ะ ปลูกผักกัน สวยอ่ะ เนี่ยหลังเนี้ย ห้าชั้น สวยไหม สวยสวย โอ้ยลมแรง เห็นไหม พอสี่โมงเย็นอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เดินเล่นนะคะ เดินเล่น พาชมวิวทางเหนืออิตาลีนะคะ ดูสิบ้านบนเขาเห็นไหม มันสวยมาก ถ้าคุณมาอยู่มันจะสวยมากเลยนะคะ สีส้ม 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 สีปูนอ่อน สีเขียว สีอะไรต่อสีอะไรอะ สีเหลือง สวย อันนี้ทาสียังไม่เสร็จเลยนะคะ ทาสีรั้วนะคะ โอมยาโก ไหนกาซาเจลี่ ทำไม่ได้นะหลังไหน มีหน้ากากปิดหน้านี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่หนาวหน้านะคะ อุ่นดี ถึงบ้านเราแล้วนะ ถึงโค้งแล้ว Stop Stop รถ อันนี้ก็เป็นทางเดิน ทางเดินขึ้นไปเมืองโอมยาโกะนะคะ ดอกใบไม้สีแดงเห็นไหมใบไม้สีแดงสวยไหมใบไม้สีแดง ท้องฟ้าสีฟ้า สวย เนี่ยทางขึ้นไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เมืองบ้านเรา ไม่ใช่เมืองบ้านเรานะคะ อ๋อ รถเมล์จอดตรงนี้ นี่ป้ายรถเมล์อ่ากับเข้าใจอะรถเมล์ใกล้ๆบ้านเราเองตรงนี้ป้าย ป้ายที่สามเงียบจังเลย เราส่งบ้านข้างบนให้ดู โอเค นั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ